สบายดีสบายดียามค่ำพี่น้องจ๋า บรรยากาศมื้อนี้แดดแดดโพดโพว่าแดด บ่ห่มเลยเนาะแตกต่างจากเมื่อวาน แดดตั้งแต่เช้ายันค่ำ แทบสิบ่มีเมฆเลยพี่น้องเห็นบ่ ท้องฟ้าโล่งโล่งเพราะฉะนั้นน่ะแดดเต็มที่ เมื่อวานยังมืดฝนอยู่ ยายลี่ก็สูบน้ำ ดำนาตากแดดย่านบ่แล้ว ขนาดค่ำปานนี้แล้วยังแดดส่ำนี้เนาะ ป๊าดโธ่
พี่น้อง
อันนี้จะห้าโมงแล้วนะจ๊ะ
เท่าไรก็ได้แดดบ่ยาวบ่เท่า
โอ้ยว่าสิฝนตกมื้อใดก็บ่ตก
เมื่อวานนี่ก็คือ
เมื่อวานนี่มืดมาตรงสองรอบสามรอบ
สบายดีพี่น้องดำหน้าตากแดด
ผ่าแตกตึ มๆ
หน้าแดดนี่
เป็นตาสิได้กินข้าวอยู่บ่ยายลี
เพราะว่า
ดำไว้เพราะคือแดดแท้
ดำแดด
ได้กิน
แล้วกินกินบ่ได้กินแล้วดำไปนั่นแหล้ว
ได้กินก็คือผีเอานะ
ถ้าฝนมาทำ
ที่เพิ่นดำนานี่บ่แม่นน้ำฝนนี่พี่น้อง สูบน้ำในสระพุ่นเห็นบ่สายยางพุ่น อ๋อ น้ำในสระก็สิแห้งเบิดแล้ว
กล้าก็ฮอดที่ตายไปแล้วนี่
ฝนตกมันมาใหม่
ดำนาสิแล้วบัดแห้งมาสูบแต่น้ำบัดนี้ แต่ว่าเพิ่นแล้วบ่แล้วทั้งลมยังเหลือตากล้าเด้นี่ ตากล้าเพิ่นนี่ แต่เพิ่นก็สิไถสูบน้ำดำคันถ้าฝนก็จักยามใด
มา เพิ่นน่ะก็เปิดมา มาน้ำไว้เด้
มันบ่แข็งโคโลเคเลอยู่บ่
นั่นแล้ว มันก็รู้กันเลยแล้วจังว่าแช่น้ำไว้ซะก่อน บ่ทันคาดมัน
มันดำบ่ได้ม่วนนี่
เฮ็ดไปแล้วพี่น้อง สิปาสิถิ่มกับ อยากให้มันแล้ว
หาบ่ได้ เคยเฮ็ดเฮ็ดอยู่ทุกปี
แต่ซุ้มดำแล้วนี่ก็แห้งเบิดแล้วนี่ เบิ่งแหน่ ยายรุ่นเพิ่นก็ดำแล้วเบิดแล้วเด้ นี่เลือดเลือดตะตากาเพิ่นก็ขี้ไถแห้ง ปลาก็แห้งเพราะปลา น้ำแห้งหมดแล้ว ข้าวกำลังเขียว ยายมาเลาะหายังยายมา
แซมเขา
กระปูกัดเข่าเพิ่น เพิ่นเลาะหาแซมเข่าหมองได้ห่างหมองได้มันตาย เพิ่นก็แซม แต่เพิ่นก็เบิดน้ำยังว่ายังบ่ทันแล้วเหือนเนาะยังนาแถวหนึ่ง ยายรุ่นเพิ่นก็แล้วมื้อนี้แหละพี่น้อง ข้าวกำลังงามกำลังเขียวเพราะว่าฝนบ่ตก เบิ่งแนะนำแห้งเบิดแล้ว ปลาขอนยุบยุบอยู่ เบิ่งแน่ลูกปลาเข็งหน่อย หางกระดำเก้ามือสิบมือนี่ คู่แฝดก็สงสัยขึ้นโลกา เขียวไปแล้ว แนมลงทงเริ่มเขียวแล้วเนาะ แตกต่างกับอ่า หน้าแล้ง เขาเริ่มเขียวแล้ว ถ้าอีกสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันก็เริ่มบ่เห็นคันหน้าแล้ว เขียว ระยะเวลาการทำนา แค่สามเดือน ก็ได้เกี่ยวเด้พี่น้อง เบิ่งแนะนำขอนเนี่ย แป๊บเดียว แต่ว่าดำนานี่ก็บ่พอสองอาทิตย์แล้ว แป๊บเดียวได้เกี่ยวอีกบัดนี้ แป๊บเดียวแล้ว แต่ว่าเกี่ยวนี่ก็สิไวเด้ เกี่ยวนี่สิไวกว่าดำ คันข้าวสุก แต่ว่าหน้าเจแหลก็สิแล้วแล้วยังเหลือหน้าบ่กี่ไร่มื้ออื่น เนาะมื้ออื่นเพิ่นคือสิ แล้วเพิ่นยังเหลืออยู่บ่กี่ไร่เนี่ย สงสัยมื้อนี้เพิ่นโลกาจังบ่เห็นลงมาดำ เนาะ โพดโพว่าแดดเด้สังเกตเบิ่งเมฆมื้อนี้ แทบสิบ่มีเมฆ มันห่างมันเลยแดด คันมื้อใดเมฆหนาๆแน่หรือว่ามืดฝนมันก็สิ ห่มแน่ เมื่อวานนี่ก็บ่ค่อยแดดเด้ แถวนี้ยายลีเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นก็สูบน้ำสูบน้ำจากนาใหญ่นี่ ยายรุ่นก็ยังเหลือ ให้นาสุดท้ายแล้วแล้ว แถวโอ้ย
แล้วได้นี่จะไม่ ไปดำน้ำห้าวนะ
ยอไรเบิ่งในแดดนี่นะ
ดำหน้าตากแดดเด้อ
ดำหน้าตากแดดบ่คือดำหน้าตากฝนนี่ยายรุ่น
ตากแดดกับมาดำเด้อ
อันนี้คือสุดท้ายเด้ยังเหลือแต่ตากล้าเพิ่น เนาะ เพิ่นแล้วแล้ว
มีแฮง
เกือบตายบ่
ยังอีกหาให้
เกือบตาย แต่ว่าเกี่ยวข้าวบ่เมื่อยคือดำนาเด้
อันนี้มันก้มเหาะเจ็บแอว
ดำนาเออเกี่ยวข้าวนะมันบ่ได้คาดบ่ได้ไถบ่ได้ลกก้าเนาะมันเกี่ยวอย่างเดียวบ่ต้องพาดบ่ต้องตีหยัง
อันนี้ โง่หน้าโง่หลังพี่น้อง
เอออันนี้ต้องลกก้าต้องคาดต้องไถ นั่งก้มอยู่นี่แหละ คันน้ำบ่มีก็บ่แล้วอีก อืม
ข้าวน้ำน้ำ
นี่ในที่สุดในที่สุดก็แล้ว เอาใช่ว่าเขาเจ้าไปดำที่ไสซะ
ดำเด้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 
ได้จักให้
สามให้น้อยสามให้ครึ่ง
สามให้ มื้อนี้ก็ แล้วส่ำนี้มื้ออื่นเพิ่นก็สิ สูบน้ำดำตะกร้าเพิ่น
ขึ้นไปนี่ก็สิดูลกก้ามื้ออื่นก็ดำอีก
เนาะ
ก้าบ่ทันได้ลกมื้อนี้
สรุปแล้วแล้วก็ มื้ออื่นดำตะกร้าพุ่นแหละมื้ออื่น
มื้อบ่ได้ไปแล้ว
เอา ยื่นไปเรื่อย
ห่วย มันยากไปดำตะกร้านะ ก้าก็บ่ทันได้พ่ออีก
ซิมอนคือบ่เห็นลงมาดำหน้าแรง
ลกก้า
ลกกา
เพิ่นถ่าลงตอนค่ำ
มันแดดเนาะโพดโพได้ แดดอีหลี
ฝนบ่ตก หาใช้เรือนสิตายบ่แหละ
ฝนบ่ตกเพราะว่าแห้งกะแดดเมื่อวานยังว่านั่นเด้ ยังห่มแน่ยังแน่มืดฝนอยู่ แต่ฝนบ่ตกเมื่อคืนนี่คิดว่าฝนสิตกแห้งเด้ มืดมาฟ้าฮ้องหึม
ถ้าตกไม่ฝนก็
ๆบัดแล้วผัดหายเบิด เนาะ นี่
ขึ้นไปหาดึงก้าอีก
เพิ่นก็ขึ้นไปหาโลกาเตรียมดำนา เตรียมดำตะกร้ามื้ออื่น
ได้อยู่ให้นึ่งตลาดตัวเรืออยู่ก็
อืม นั่นแหละพี่น้องจ๋า ทุกคนก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วซิมอนก็บ่แม่นมื้ออื่นบ่
ยังสิบเอ็ดให้อยู่ผุนสองมื้อ
ยังสองมื้อโอ้ยพร้อมกันกับข่อยซะนะ เออ ข่อยกับมื้ออื่นสิบ่เบิดบ่แถวนี้ ยังก็แถวบ่มีน้ำนั่นแหละ รอฝนพุ่นแหละบาดนี้จากยามใดฝนสิตก ป่าแห้งป่าขอนมันละยายรุ่นไปหาป่าขอน
มันดิ้นตายออกในทางให้ลุงกุมลุงมาเก็บหาปลาดุกน่ะกองร้อนๆอยู่ก็แงกก็แงกอยู่
แดดบัดนี้โอ้ย
น้ำลวกมัน
ในที่สุดก็แล้ว
ฮ้อน บ่ไหว อันนี้สิค้นขึ้นบ่เข้านี่
เออเอาขึ้นดับตามแล้วค่ะ
เดี๋ยวพ่อกันใหม่
เพิ่นสิค้นขึ้นไปอันดำตามัน กล้าเพิ่นลกอันเมื่อวานนี่มันก็เหลือหลายอยู่ เนาะ
ป้าใส่กวดมาเลย
เอาขึ้นไว้ดำตามันคือเก่า
มาจะโต สาม
ยังเหลือกาตั้งหลาย
มันแลบนี่ไม่ได้พอชามถูกบอก
เบิ่งในกกเขานะพี่น้อง ดำแล้วมันก็สิ แห้งๆสิแหละ
จะบริกินบอกเหี่ยจะแค่
เหี่ยวๆมันบ่ทันได้ติด มันยังอันบัดแดดอยู่ แดดจัด โพดโพว่าแดดอีได้มันนี่แดดแดด แดดบ่ห่มเลย
เบิด
ป้าน้องไปแล้ว
ป้าป้าเอาโบแบกขึ้นบ่
โอ้ยบ่ได้เอาล้อแดงมันยุ่งมันนักใส่พาดนะ
เอาแขนขึ้น
นักที่ตกเลย เขาจะเต็มตะกร้า
ขึ้นไปดำตะกร้ามื่น แล้วแต่ให้นายยังเหลือตะกร้าเนาะ นี่ แต่ว่าพายนี่ บ่มีดำเด้พายสองพาย นี่กับเรือนี่แหละ เรือแค่นี้ แดดบ่ไหวพี่น้องปวดหัว แดดจัดบ่ได้ตากแดดบ่ได้ มื้อใดอันนั้นนะไข้แน่มื้อใดปลาแล่นจวดๆอยู่ ลูกปลา น้ำสร้าง แต่บ่ได้กินซ้ำพี่น้องปีนี้ขอดแล้วก็มันขุ่นแล้วก็ขอดสองเทื่อสามเทื่อพอดีฝนตกแล้วก็บ่ได้กินเลย เนาะ นี่ยังเหลือแค่นี้ แต่ว่าน้าบ่มีมืออื่นก็คือสิแล้ว เฉพาะให้นา แล้วก็ยังเหลือตะกร้า เหลือพายสองพาย แล้วก็หนึ่งสองสามให้ นี่ละ เนาะ นี่ เหลือให้หน้าอีกสี่ให้ แล้วก็โลกไก่ฝั่งนั่นแต่ว่าตะกร้าฝั่งนั้นแล้วแล้วเนาะเหลือตะกร้าฝั่งนี้ สามให้ เนาะ แต่ว่ากล้าคือสิเหลืออยู่ เพราะว่าให้หน้ามันก็เหลือแค่นี้ ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง เมื่อแน่ลูกป่าแซวๆอันนี้เป้งน้ำออกเด้แถวนี้เนี่ยมันสิน้ำหลายอยู่ มาดำหน้าแรงก่อน อันนี้นะห้าโมงกันเด้พี่น้อง โพดโพห้าโมงยังแดดซ้ำนี่ แดดแดดแต่ละมื้อ ขนาดดำหน้าอยู่กลางทงยังกลางล่มได้นี่ มันแดดซ้ำใด เป็นจังไดเจ้ฮ้อนแดดอยู่บ่
โอ้ยสิใหม่เลยเนี่ยค่ะ
จักฮ้อนบ่ฮ้อนจนสิไหม้แล้ว
เป็นมาถามเนี่ย
โอ้
สวัสดีจ้า มันนั่นแล้วเด็ก
เอา สิแล้วจะได้เฮ็ดนาหลาย ยังซ้ำนี่เด้คันมันไปเฮ็ดนาทงฝั่งนั้นแฮงก็สิเออ
ฟังนะ เราไปบ่
ฝั่งนั้นน่ะบ่ได้ไปดำเนาะ อันนี้แล้วมันแล้วไว้นะเจ้ายังเชื่อมนานแล้ว
หาเพิ่นจ้างนำได้เนาะ
อืม
บ่จ้างแน่
อันนี้ฮักกระดำนาสิบมื้อนี่ได้ สิบมื้อ
ไว้อยู่ไว้
แต่เก้าน่ะสิบกว่ามื้อสิบห้าสิบหกมื้อพุ่นเด้
ครึ่งเดือน
ปีที่แล้วโอ้
เพื่อสิได้ฟังผู้อื่นเนาะ
อันเฮ็ดนาก็บ่ได้น้อยๆอย่างที่เห็นแล้วพี่น้องพูน
จักเพิ่นเฮ็ดหยังกระดอกเรือ
อืมจาก
เขาเพิ่นขาย
เฮ็ด เฮ็ดไว้เกลือเป็ดเกลือไก่
ว่าแล้วเนาะหลายคนมาเนาะ
พูนเฮ็ดจาก เถียงพุ่นน่ะ ลงพุ่น ขึ้นพุ่นอยู่พุ่นก็แม่น แล้วก็ขึ้นไปดำอยู่พุ่นเนาะแล้วก็ขึ้นพุ่น พุ่นโค้งไปพุ่นฮอดพูน แล้วก็ดำโค้งแล้วมาพี่ แล้วก็ลงมานี่ ก็บ่ได้น้อยๆ
เทียบเป็นโง่ไม้
อืม อยู่พุ่นแล้วล่ะบ่
แล้วเลยจ้า
อืม
ว่านนะ
เอาเห็นว่าไปดำนาดำนาไปซะ
ทำหน้านั่งสี
เอาปีนี้เพิ่นเฮ็ดนาดำบ่
จ้านั่นจ้ะ ไปดำไม้ปีไว้มองละน้อย
เอา พอมาค้างคืนพอสิได้มีหม้องกิน
<laughs> แล้วมาข้างขึ้นจะได้มีมองกิน
ไปไปพี่น้องเดี๋ยวสิขออนุญาตลงไปดำนาก่อนจัก ให้เนาะ นี่แหละดำให้นี่แล้วก็คือสิได้ขึ้น โพดโพว่าแดด
แดดฮ้อนอันนี้แล้วตอนลงมาใหม่ๆปู๊
บ่แต่ละมื้อก็บ่แดดปานนี้เด้มื้อนี้น่ะสุดยอดเลย
ใหม่ โอ้
พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยวสิลงไปดำนาซอยเขาเจ้าก่อน จักให้ ไปแล้วพี่น้องสบายดี